เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีในช่วงยามดึกนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันนะหลายวันก็เนื่องจากภารกิจเนี่ยส่วนหนึ่งแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ <laughs> ซุ้มเสียงแหบหายไปนะก็เป็นหวัดนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับทักทายพี่น้องนะครับพูดคุยนะครับวันนี้ก็เลยได้ ไปดูเพจหนึ่งนะก็เป็นเพจของลุงพล นะป้าแต๋นแฟมิลี่นะครับซึ่งเพจนี้ก็ได้มีการโพสต์ล่าสุดนะก็เป็นการโพสต์เมื่อ 9 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับก็ เป็นการโพสต์ภาพนี้นะภาพนี้หลายท่าน ก็คงคุ้นๆนะเป็นภาพ ที่อาจารย์พิรชัดนะครับก็ได้นำภาพลุงพลป้าแต๋นแล้วก็มาทำเป็นภาพการ์ตูนนะครับนะสวยหล่อเลยนะครับก็บอกว่าขออนุญาตเจ้าของภาพนะ สายตาเอาเรื่องนะสู้ไม่ถอยนะแล้วก็แฮชแท็กนะอาจารย์พิรชัดแฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแล้วก็แฮชแท็กมนโอมนะครับ นะหลังจากนั้นก็มีพี่น้องFC พอตอนะที่เข้าไปนะเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะไม่ว่าจะเป็น บอกว่าเนี่ยภาพนี้สวยหล่อเลยนะสำหรับ ภาพนี้แล้วก็บอกว่าสุดยอด beautiful สวย สวยหล่อนะลุงป้าสุดยอดนะ แล้วก็สู้สินะ พวกเราให้กำลังใจ ลุงกับป้าอยู่แล้วนะครับ จากคำที่ว่า สู้ไม่ถอยนะ แล้วก็บอกว่ารูปภาพนี้สวยหล่อนักสู้ชีวิต ที่บอกว่าที่จริง ผ่านเรื่องราวมากมายนะแล้วก็ไม่เคยท้อ ลงตัวมากนะคนสู้คนคนสู้ชีวิตแฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แล้วก็ บอกว่าคู่สร้างคู่สม หล่อสวยงามมากนะสำหรับลุงป้านะพ่อแม่มนโอม เอาละนะ ตอนนี้ก็ ส่วนมากนะก็เป็น คำที่พี่น้อง FC เนี่ยเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคอมเมนต์นะต่างๆนี่ก็คล้ายๆกันนะ ก็บอกดูดีสวยงามนะก็เป็นภาพ อีกหนึ่งความประทับใจนะเจ้าของภาพเก่งสุดยอดมากจริงๆอ่ะ มาดูเรื่องราวนะคำว่า สายตาเอาเรื่องสู้ไม่ถอยนะฮะจากเรื่องราว ต่างๆที่เกิดขึ้นมานะครับ ก็เป็นบทเรียน หลายๆเรื่องหลายๆราว การที่เจอเรื่องราวเนี่ย3 ปีกว่าที่ผ่านมา ก็เราจะเห็นนะครับว่านะครับบทเรียน ต่างๆนะครับ ทุกย่างก้าวนะครับให้ สู้นะกับสิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะ พอย้อนรอยเท้าความนะ ไปก็เหมือนกับเราได้เข้าไปสู่ นะความรู้สึกนะกับความรู้สึกที่นะ มาอยู่ด้วยกันนะ ทุกเรื่องนะบางครั้งเนี่ยก็อยู่กับความสุขนะบางครั้งก็มีทุกข์กับทุกข์ไปด้วยนะมีน้ำตานะ มีความตื้นตันใจนะเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามานะเพราะฉะนั้นหลากหลายเรื่องราวที่ได้เจอนะ ก็เป็นถือว่าเป็น หนึ่งการต่อสู้นะครับกับปัญหาทุกเรื่องราวนะครับก็วันที่31ตุลาคมนี้นะครับหลายท่านก็ รอคอยเป็นกำลังใจนะสิ่งที่เราได้ติดตามให้กำลังใจ สำหรับลุงพลป้าแต๋นนะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้อง FC พอตอหลายๆท่านด้วยกันนะ หลายๆท่านนะครับก็ รอคอยวันนั้นอยู่นะสำหรับพี่น้องนะบางท่านก็อาจจะมีการวางแผนไปแล้ว ว่าอาจจะไปเดินทางไปให้กำลังใจนะหรือบางท่านอาจจะ อยู่ให้กำลังใจผ่าน หน้าจอนะโทรศัพท์นะที่มีพี่น้องยูทูบเบอร์เนี่ย ก็ได้ถ่ายทอดนะครับวันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ถือได้ว่าคึกคักนะ หนึ่งบรรยากาศที่เราจะได้ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นวันที่รวมตัวของ ยูทูบเบอร์นะแล้วก็ รวมตัวของ พี่น้อง FC นะครับท่านที่เดินทางเข้าไปนะ วันที่31ตุลาคม2566นะครับ ส่วนวันที่10ธันวาคมนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นอีก งานหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก่อนวันที่10ธันวาก็อย่าลืมนะ วันกฐินกฐินก็คือการทำบุญด้วยกันกฐิน9วัดนะครับกับ ทางลุงพลป้าแต๋นแล้วก็ยูทูบเบอร์พร้อมกับพี่น้อง FC จาก ทั่วสารทิศจากทั่วมุมโลกนะครับนี่ก็กำหนดการ ของการทำบุญนะ ในแต่ละวัดก็แจ้งให้กับ พี่น้องนะครับหลายๆท่านหลายช่อง YouTube นะก็มีการ ได้แจ้งผ่านทาง ชุมชนนะครับของตัวเองไปแล้วนะครับก็ เริ่มนะในช่วงของหลังออกพรรษานะครับก็ได้เจอกันนะหลังออกพรรษาในช่วง30วันเนี่ยก็จะเป็น ช่วงของการทำบุญกฐิน9วัดนะครับ หลังจากงาน บุญกฐินนะครับเสร็จเรียบร้อยก็มาถึงวันที่10ธันวาคม 2566 ก็ ย้อนนะนับถอยหลังก็ เหลือเวลา ก็ไม่นานเหมือนกันฮะ ก็จะเป็นวันที่เรา ได้มาพบปะนะเป็นวันที่ ได้มาเจอนะด้วย มิตรภาพนะด้วยความรักความผูกพันนะก็ดูจากวันที่บวงสรวงองค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ ที่ผ่านมาในช่วงของวันที่ 9 มกราคมนะครับในต้นปีที่ผ่านมาก็มีพี่น้อง FC นะครับจากทั่วสารทิศเลยนะฮะบางท่านนี่ก็เดินทางมาไกลนะจาก ต่างประเทศกันเลยนะครับก็น่ารักมากนะพี่น้อง FC นะบางท่านก็ ขับรถมาเองนะครับ จากต่างจังหวัดเนี่ยมาไม่ได้ก็ลูกหลานมาส่งเนี่ยบางท่านก็ ถือว่าเดินทางมาท่องเที่ยวนะถือว่าเป็นสายบุญแล้วก็มาเจอกันนะมาเจอกันเนี่ยโอ้โหได้มีการพบปะพูดคุยนะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เป็นถือว่าเป็นมิตรภาพของความรักความอบอุ่นนะเราได้พูดคุย เรื่องนะที่ได้ติดตามได้ให้กำลังใจ นะฮะเป็นเรื่องเดียวกันที่เราได้พูดคุยนะครับ ก็มีความสุขนะสำหรับพี่น้อง FC ถึงแม้ว่าบางท่านนี่ไม่เคยเจอกันเลยนะพอไม่เจอในวันงานเนี่ยมันเหมือน เจอกันมาหลายครั้ง <laughs> นี่คือความรักความผูกพันนะฮะจากพี่น้อง FC พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับแล้วก็เรื่องราวของลุงพลป้าแต๋นถือว่าเป็นการที่เราติดตามหรือเป็นตำนานหลายๆอย่างนะครับที่ได้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมิตรภาพความรักนะแล้วก็เรื่อง ที่นะแตกแขนงออกไปนะเรื่องราวนะที่เกิดขึ้นนะก็คงมีเรื่องเล่าต่างๆมากมายนะครับ เอาละครับแล้วก็ท้ายสุดนี้ก็ฝากเข้าไป อุดหนุนผลิตภัณฑ์ของลุงป้าด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ TP Skin นะทุกผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะไม่ว่าจะเป็นทุนสาธารณประโยชน์นะครับในการที่จะร่วมบุญกฐินเก้าวัดส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของคดีนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้ รูป หล่อๆรูปสวยๆของลุงป้านะครับ ก็สายตาเอาเรื่องสู้ไม่ถอยเป็นกำลังใจครับสู้ๆ
เสน สินรินทร์สเตชัน